อดีตดาวยิงปีศาจแดงประทับใจไม่ลืมเจอแฟนบอลบินจากกรุงเทพไปดูเกมสำคัญของแมนยูไนเต็ด2นัด ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพ 2022-23 รอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์สเตเดียมคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เพราะโรบินฟานเพอร์ซี่สุดประทับใจแฟนบอลชาวไทยตั้งใจบินจากกรุงเทพมหานครไปยังอังกฤษ เพื่อดู 2 แมตช์สำคัญของปีศาจแดง คือยูโรปาลีก 2022-23 รอบเพย์ออฟนัดที่ 2 กับบาร์เซโลนาผลแมนยูไนเต็ดชนะ 2-1 และคาราบาวคัพ 2022-23 นัดชิงชนะเลิศเมื่อวันก่อนตอนเช้ามีแฟนบอลคนหนึ่งถามว่า ผมจะไปดูเกมไหมพบบาร์เซโลนา ผมเลยตอบว่าจะไปดูผมถามเขาต่อว่า คุณจะไปหรือไม่เขาตอบว่า ใช่จะไปด้วย ซึ่งเขาบินมาจากกรุงเทพโดยตรง เพื่อจะมาเป็นกองเชียร์ของเราแบบติดขอบสนามผมเลยบอกเขาว่า มันเป็นความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่มากเขาเลยตอบว่าใช่แล้วเป็นแฟนตัวยงของแมนยูไนเต็ดซึ่งวิธีการเล่นทำให้เขามีความสุขมาก อยากจะบอกว่าดีใจมากที่มีคนรักทีมนี้มากมันเปรียบเสมือนเป็นพลังบวกที่อยู่รอบข้างทีมของเรา ซึ่งเอริกเทนฮากและนักเตะทุกคนควรได้รับเครดิตจากสิ่งนี้